สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนวิชาสุขศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 6 นะคะ เล่มนี้นะคะจะเป็นเล่มสีฟ้าที่เราจะได้เรียนกันนะคะ เด็กๆนะคะ วันนี้นะคะ เราจะเรียนกันเรื่องการสร้างและการรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่นนะคะ แล้วก็ปัจจัยในการช่วยให้ทำงานกลุ่มได้สำเร็จนะคะ วันนี้เราจะเรียนหน้า 24 กับ 25 นะคะ24 25 นะคะ เด็กๆ เปิดไปเลย เล่มสีฟ้า สุขศึกษาพละศึกษานะคะ หัวข้อแรกนะคะ การสร้างและการรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่นนะคะ เขาบอกว่าในชีวิตประจำวันนะคะ นอกจากที่เราจะอยู่กับเพื่อนและครอบครัวแล้ว เราต้องจะพบเจอกับผู้อื่น คนอื่นที่เราไม่รู้จักหรือว่ารู้จัก การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่นนะคะ จะทำให้เราได้รับความรักความชื่นชมกลับมานะคะ มันจะมีอยู่ 6 วิธีนะคะลูก ลองดูนะคะว่าใครเคยทำหรือว่ายังไม่เคยทำก็ลองศึกษาดูนะคะ วิธีที่ 1 คือยิ้มแย้มแจ่มใส ทักทายคนที่รู้จักหรือว่าคนที่เราไม่รู้จัก ไม่ทำหน้าบึ้งตึงใส่เขานะคะ 2 ค่ะ การใช้คำพูดที่สุภาพอ่อนหวาน ไม่ใช้คำหยาบหรือว่าพฤติกรรมก้าวร้าวกับผู้อื่นนะคะ 3 ค่ะ แสดงกิริยามารยาทที่สุภาพเรียบร้อยให้ผู้อื่น ให้ความเคารพผู้ใหญ่หรือผู้ที่อายุมากกว่าเรานะคะ และรู้จักการเกรงใจให้เกียรติผู้อื่นนะคะ 4 ค่ะ ไม่เอาเปรียบหรือเห็นแก่ตัวกับผู้อื่น มีน้ำใจและช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่านะคะ 5 ค่ะ มีความอดทนอดกลั้น รู้จักระงับความโกรธ และรู้จักการให้อภัยผู้อื่นนะคะ 6 รู้จักกล่าวคำว่าขอบคุณ ขอบใจและขอโทษกับผู้อื่นจนทำเป็นนิสัยนะคะ ในหน้าที่ 26 ที่เราจะพูดถึงกันคือ ปัจจัยที่ช่วยให้การทำงานกลุ่มประสบความสำเร็จนะคะ นักเรียนควรมี 5 อย่างดังนี้นะคะ มาดูข้อ 1 ก่อนนะคะ ความสามารถส่วนบุคคล เขาบอกว่าทุกคนในกลุ่มจะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป ถ้าในกลุ่มเรามีบุคคลที่หลาย ๆ ความสามารถ งานของเราก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะ อันที่ 2 คือการยอมรับฟังความคิดเห็นหรือว่าความแตกต่างระหว่างบุคคล ในข้อนี้เขาจะบอกว่า เราควรรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วย ไม่ควรที่จะยึดความคิดเห็นหรือว่าความสามารถของใครคนใดคนหนึ่งเป็นใหญ่ในกลุ่มของเรา เราควรยอมรับความ แตกต่าง ในความคิดของแต่ละคนไม่ควรที่จะดูถูกหรือว่าปิดกั้นความคิดเห็นของคนอื่น เราควรที่จะเท่าเทียมกันนะคะ ข้อ 3 นะคะ การสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างสมาชิกในกลุ่ม การทำงานกลุ่มจะทำงานสำเร็จได้ต้องเริ่มจากสมาชิกภายในกลุ่มมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน ถ้าเกิดเราไม่ชอบเพื่อนในกลุ่ม งานเราก็จะสำเร็จยาก เราควรที่จะมีสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนในกลุ่มของเราด้วย งานถึงจะสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ ต่อไปข้อ 4 ความรับผิดชอบ สมาชิกในกลุ่มของเรามีความรับผิดชอบต่องานในกลุ่ม ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ ไม่ละเลยหน้าที่หรือว่าไม่อู้ ไม่เอาเปรียบ ในงานของที่เราได้รับมานะ และหากงานในหน้าที่ของตัวเองเสร็จแล้วเราควรที่จะไปช่วยคนอื่นด้วย มันจะได้เสร็จทันเวลาแล้วก็งานก็จะมีประสิทธิภาพคุณภาพนะคะ ข้อที่ 5 บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในกลุ่ม การทำงานกลุ่มควรแบ่งหน้าที่ให้ชัดเจน ว่าคนนี้รับผิดชอบอะไร คนนี้ทำอะไร เราต้องแบ่งกันให้เท่าเทียมกันด้วย ดูความถนัดของแต่ละคน แล้วก็ต้องมีความสามัคคีช่วยเหลือกันอยู่ตลอดเวลา หากคนไหนมีปัญหาเราก็ต้องช่วยเหลือกันด้วยนะคะ ในเรื่องของวันนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ เราจะพูด2หัวข้อคือ 1 การสร้างสัมพันธภาพกับผู้อื่น แล้วก็ปัจจัยในความสำเร็จของงานกลุ่มนะคะ ก็จะหมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวการบ้านให้เด็กๆไปทำในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นการบ้านให้เราไปถ่ายรูป การสร้างและการรักษาสัมพันธภาพในสมาชิกในครอบครัว เด็กๆเลือกมา1ข้อ มันจะมีอยู่10ข้อใช่ไหม เด็กๆเลือกมา1ข้อเท่านั้น เป็นอะไรก็ได้ แต่ต้องออกมาเป็นในรูปแบบของการถ่ายรูปส่งมาในกลุ่ม การถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปเป็นรูปออกมา อย่างเช่น การเคารพข้อที่10นะ การเคารพและการเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่หรือผู้ใหญ่ในบ้าน ก็ไหว้เป็นรูปออกมาเป็นการไหว้ เรายกมือไหว้ เป็นการกราบคุณพ่อคุณแม่ ส่งมาในกลุ่ม ครูยกตัวอย่างมาแล้วนะ ห้ามซ้ำกับของครูนะ ข้อ10ห้ามซ้ำห้ามทำแล้วนะคะ อันนี้คือชิ้นงานที่1คือการถ่ายรูป ถ่ายรูปรักษาสัมพันธภาพภายในครอบครัวนะคะ อันที่2คือให้เราสรุปโดยการเขียนใส่กระดาษอะไรก็ได้ที่นักเรียนสะดวก ใส่กระดาษ สรุปเรื่องความสัมพันธภาพภายในครอบครัว ภายในเพื่อนและบุคคลอื่น 3 หัวข้อนะ อันนี้คือให้นักเรียนเขียนลงในกระดาษนะคะ ภายใน1หน้าเท่านั้น ไม่เอาหลายหน้า เอาแค่หน้าเดียว สรุปเกี่ยวกับสัมพันธภาพภายในครอบครัว เพื่อนและผู้อื่น เขียนให้สวยงาม ครูอ่านไม่ออก ให้ทำใหม่นะ สัปดาห์นี้มีงาน2ชิ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ